ถือว่า
นี
นี่
่
โอ้นี่
ปลาลุกปลาลุกปลาลุก
ปลาดุกหน้า
สบายดีสบายดีทุกคนเนาะ สบายดีบรรยากาศยามเช้า พบเพาะกับสองปะทิงคือเก่าเนาะทุกคน นี่ก็สิมายามเบ็ดโตใส่เมื่อวานนี่ อ่ะยามถ่ายเบิ่งสิอะ
เปลไปปลาโฮ
ไปดีเด้อ ไปดีนะ
เวทตัน ยังหลังติดกะ
มาลุ้นกันเนาะทุกคนเนาะ ค่อยๆให้ โดนไหม มันมาไก่ไล่แต่ละ โอ้คือหมดเลย นั่งแหละเข้าผ่านไปแล้วเนาะ
เย็นเย็นเย็นเนาะ พายน้ำ มองตรงไหน หาหนูมียันวะ
เนาะแต่นี่ไม่เงียบเบิดเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งกล้องไว้ที่ตามัน จับสูงหน่อยมั้ง อ่ะบรรยากาศ
ตอนนั้นก็จะบ่ถือแน่เนาะ
เรียมาบ่ยาน บ่
บ่
ถือก็ถือว่า
กูกูไปเบิ่งพุ่น ข้างหน้าก็สิถือนี่
ว้าว บรรยากาศกำลัง แดดกำลังขึ้น ก็เปิดเพลงจักได้ยินอยู่บ่ ได้ยินติดลิขสิทธิ์ครับ อ้าว
ป้อง
ตายเลย
พุ่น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  ปลาบัว ทางเช้านี่เห็นตัวหนึ่ง ติ่งแห้งนะ ว่านประโคประกะไงล่ะ ตัวว่านสม สม บ่มา
พี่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  พี่ พี่พี่ อ้าว นี่ก็ใส่อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ง่วยมันลากไปหรอบ่
มันหลักไปผมจ้ะ
บางทีมัน
นั่นก็ใส่อยู่บนนี้นี่ว่านี่ เอ้า เบ็ดใส่อยู่นี่หายทุกคนเลย เอาไหมเอาไหมมาทำไม
ถือ
อี มา ปรับเป็นศูนย์จุดห้าเบิ่งจังสิเห็นอยู่กว้างเลย มันบ่ไกล ลังหนึ่งหายไปจากไหน
หนัก
หายตัวหนึ่ง
โอ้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 ป้าไปเจอกัน โอ้ยยังวะเอ็มอ่ะ ถือว่า
โอ้โหฝากไป
อยู่มองตัวนั่นฮะแน่ฮะ
เออ
ที่ ฮะแน่ตัวนั้นน่ะกูตัวกูไปเบิ่งตอนทำอีด
โอ้โห เล็กแล้วทุกคนมาถือแต่
อุ้ยถือ
เอากล่องธรรมดาเบิ่งบ่ต้องครับ เดี๋ยวเบิ่ง ถ่ายเห็นดิ นี
นี่
่ ไป สิครับเอาหน้าปก โดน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 
โดนปลาอะไร
โดนตัวหนึ่งแล้ว
บ่มีอ่ะนะตัวนี้ซองนี่ บอกผิด โจ
มามามา
อู้หนาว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 
ไม่โดนเลยตัวนี้ ตัวนี้มันก็ดึงมา เลิกใจหนูบ่ น้องสูง
อืม น่าลองพาเลย
ตัวนี้มันก็ดึงกัน น้องมันบอกว่า บ่ได้
อู้หนาว
โอ้ย ดึงไปบ่ไกลๆหนึ่งแต่ว่ามันบ่ถือรถอะ
นี่สิบ่ หายบ่เหยื่อ
อืม เป็นปลาซิวมั้ง
อยู่ไหนอีก น้ำอุ่น
ซิวลายน่ะ ซิว ปลามันเข่าไปหน่อย มันเข่าแล้วมันออกไปน้องเข่าไปน้องตัวนั้น เออ มาไปปล่อยก็ได้ สองร้อยดินอยู่เออ มันนี้เอาบริษัทว่าวันหนึ่ง บ่
บ่
มันจะมาแต่ ไหนจะโตแล้วคนเอามาหลุนมา เดิน มันเข้ากับใครกันนะ ดูเอา เอาได้ได้ ว่า กูใส่ยังไงข้างใน
อ่ะ
ไม่
ไม่รู้ ผู้รุ่นเลย ลายลังเตือ
บ่นะใส่บนนี้ไปเจอเนี่ยกูใส่ลาดเนาะ
บ่จักเด้อวงนี้บ่ได้มา
โดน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  โดนโคตรโดนโดน อ๋อครับ นี่ปลาดุกกูปลาดุกหน้านี่ ปลาดุกหน้าปลาดุกหน้า จับมา
อู้ปลาดุกหน้ากินแซ่บนั่นนี่
อ่ะเคย จับเบิ้งกล่อง จับดิ
ได้ปลาดุกหน้า
นี่ก่อนพยายามเราเขาดึงตัวนี้ออกเลย นี่คนนี้บนกล่องที่เห็นอยู่
นี่
ปลาลุกปลาลุกปลาลุก
ปลาดุกหน้า
เดี๋ยวไปแล้วสองตัว
ปลาดุกกับปลาคอ
มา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 หลุนลังลังขึ้นมาอีก คือเยอะ
นั่งในคือบตี
เอ้า
บุกี้ วางนี่ มาละ น้ำเลิกจุก ถือว่า บ่ถือ
เด้ตะเวนออกมา อืม
อ้าวตอนนั้นมันคือ มันคือบินไปไกลแท้ น้ำเลิก
มาแล้วสุดท้ายทุกคน
มันแกงเลิก
สุดท้ายกัน
อู้หนู
ไม่โดน สุดท้ายบ่ถือก็ แต่จะเศร้าทุกคนเลย อืมอะไร มามามา นี่เราก็ได้กินแรงนะทุกคนเนาะ อุ้ยดูคอเนาะนี่ นี่ เนาะเห็นเนาะ เห็นเนาะ นี่น่าจะเอาไปเลย
ในในนี่นี่
เอามา
ตัวนึง
เป็นปลาคอหน่อยเออมีเต็มเนาะ
สไลด์ลงอู้
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ พอได้ปลา สองตัวปลาดุก เห็นไหม นี่ปลาคอ แต่ปลาดุกนี่ สองตัวคนนี่พอได้ปนอยู่ เดี๋ยวปีกินอยู่ คลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวทิงเด้อคลิปหน้าว่าเราสิเฮ็ดหยังต่อเนาะ วันนี้ก็บ้านอยู่สองตัวเนาะทุกคนเนาะสมกับเป็ดอยู่เบ็ดบ่หลาย น้องน้องสายคือเก่าสบอกก็บ่มีคนจับกล้องให้
ลูกหน้า
บรรยากาศยามเช้าๆเนาะโอ้ย เป็นตาอยู่อยู่ได้บ้านเมืองเรา
ตัวนี้มันกินบ่เบิดอะ
อ่ะ ขอลา เอฟ ซี ไป บ๊ายบาย บายนะ
บ๊ายบาย